สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะพบกับผม MAXGAMING นะ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะครับผมแต่ว่าผมจะมา unboxing ของที่ผมสั่งมาจากโปร Back to School ของ Apple อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าชิ้นนี้เนี่ยราคาค่อนข้างสูงอยู่ เพราะว่าเราจะจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ เพื่อที่จะได้ชิ้นนี้มานะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยกันดีกว่านะครับผม ผมจะเริ่มแกะนะครับผมก็คือจริงๆแล้วผมแกะแล้วแหละเนี่ยผมแกะแล้วนะครับ ก็ว่าเดี๋ยวเปิดพร้อมกันเลยดีกว่าพอดีผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ว้าเห็นยังครับ อือหือ อือหือ ไม่อยากโชว์ครับ เดี๋ยวผมขอหาวิธีงัดมันออกมาก่อนละกันนะครับ ก็มันจะเหมือนตัว Airpods สอง เนาะ ก็คือทุกๆคนคงรู้แหละว่ามันคืออะไรนะครับ ผมก็ได้เอามาโชว์ให้ดูแล้วแหละ ว่ามันก็คือ มันก็คือ มันเขียนอยู่ข้างกล่องวะ นี่ Airpods Pro ครับผม อ่า ก็มีเลขอะไรเยอะแยะหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงออกมาก่อนแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะ ผมจะไม่โบบานะครับ ผมจะไม่อยากให้ซีลไอ้ตรงนี้มันหลุดมาด้วยนะครับเนี่ยเห็นเห็นเห็นว่ามันจะมีซีลที่มันเหมือนกับแพ็คมาครับ คือผมไม่อยากให้มันหลุดออกมาด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเวลามันมีปัญหาเนี่ย ผมจะได้เอายัดเข้าไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ส่งคืนนะครับผม ระหว่างนี้นะครับ ผมก็พยายามแกะออกมานะครับ อ่า เรียบร้อยครับผม อ่า ว้า ว้า โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย ต้องน้องครับ นี่มัน Airpods Pro นี่ว่า ก็ Made in California นะ ไม่ใช่ Design by Apple in California เนาะ แล้วก็ Made in China นะครับ ผมก็โอเคนะครับ ของแท้นะครับ สังเกตจากกล่องได้เลยนะฮะ โอ้ นี่เป็นรอย เฮ้ย มันเป็น texture ที่มันสลักขึ้นมานะ เห็นปะเนี่ย เนี่ยคือผมขูด ขูดปุ๊บใช่ไหม มันจะขึ้นมานิดนึงนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวผมแกะเลยดีกว่า มา สาม ฟังเสียง ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียง เดี๋ยวผมฟัง ให้ฟังเสียง ฟ้าบ ไม่ต้องฟังเสียงละ มันไม่มีเสียงฮะ ฮุบ อึ๊บ อ่า แค่นี้ก็พอแล้วครับ บอกเลยว่า สวยงามตามท้องตลาดนะครับผม อื้อหือ แกะนิดๆนะ แกะเบาๆครับ เดี๋ยวคนอื่นได้ยินนะครับ ปุ๊บ อ๋อ ของจริงนะ ของจริง อุ้ย อุ้ย กล่องแบบไหลเลยอะ กล่องไหลเลยดูดิ โห แบบ แบบเปิดนิดเดียวก็ไหลเลยนะครับ เปิด สาม สอง หนึ่ง ฟุ๊บ อ้าว เชียบ ชิปหาย Airpods หายอีกแล้วนะครับ <laughs> มุกนี้ไม่ตลกแล้วนะฮะ เล่นไปแล้วนะครับ โอเค ดูฝากล่องก่อนละกันนะครับ ก็เป็นลาย texture นะ เหมือนที่ผมบอกเนี่ย มันจะเป็นรอยนูนๆขึ้นมานะครับเนี่ย ก็ข้างบนก็ดีเขียนว่า Airpods Pro นะครับ Wireless Charging Case นะครับ ข้างๆก็เป็นโลโก้ Apple เนาะ ข้างล่างก็เป็น อะไรเนี่ย บาร์คงบาร์โค้ดนะครับนะฮะโอเค ต่อไปเรามาดู Design by Apple in California นะครับ สาม สอง หนึ่ง ว้า เฮ้ย ของจริงครับน้องๆน่าดูก่อนมีอะไรบ้าง Airpods Pro นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยแตะเนาะ ผมก็จะโชว์ให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ไม่มีอะไรครับ ข้างในก็เป็น คู่มือเนาะ คู่มือการเชื่อมต่อเป็น Airpods Pro นะครับ ก็คือมันเป็นของแท้หมดเลยนะครับ อุ้ย มีนี่ด้วยเหรอ กสทช นะครับ ไม่ต้องได้รับใบอนุญาตนะครับ อ๋อ มันมือคือมันใบแจ้งไว้นะครับว่าเครื่องวิทยุ คมนาคมนี้ได้รับยกเว้นนะครับผม ก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่มีสติกเกอร์มาให้นะครับ สติกเกอร์จะมีแค่ iPad แล้วก็ iPhone แล้วก็น่าจะ MacBook มั้ง ส่วน Airpods รู้สึกจะไม่มีนะครับผม อ่ะ โอเค ว้า เฮ้ย เดี๋ยวไปดู เห็น เห็น <laughs> ผมจะรีบข้ามนะครับ เห็นตัวเครื่องยัง โอเคเนาะ ตัวเครื่องก็อ้วนๆหน่อย เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม แกะออกมาชั้นหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีตัวสายชาร์จมาให้เหมือนกันนะครับ เป็น Type C น่าจะหนึ่งเมตรมั้งครับ ผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็นี้ก็จะเป็น จุกหูฟังนะครับผม เดี๋ยว มันแกะยังไง นี่ อ๋อ เป็นจุกให้เปลี่ยนนะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า ผมอาจจะมือสั่นๆไปนะครับ เพราะว่ากำลังแบบ อื้อหือ ขนลุกนะครับ ดูดิ เหงื่อออกอีกแล้วครับ <laughs> โอเค มาดูกันที่ Airpods เลยดีกว่าครับผม แกะนะ ฟึบ โอ้ย เสียงนี่แบบได้เลยครับผม ผมไม่แกะนะ ผมเอาแค่ ผมดึงมันออกมาเลยนะครับ โอ้ ขยะผมทิ้งเกลื่อนกลาดมากนะครับ โอ้ this is Airpods นะครับ designed by Apple in California นะครับ แล้วก็ Assembled นะครับ in China นะครับผม ฟบ โอ้ นี่มันของแท้ชัดๆ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยน้องๆ หยิบขึ้นมาได้ป่าวะ มันหยิบยังไงวะ แน่นจังวะ นี่ ทรง ของโปรเลยนะครับ แท้ๆเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อน โอเค ปิดเบาๆครับ นี่เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับผม นี่เป็นไงล่ะ ก้านถั่วงอกนะครับ เป็นจุกอุดเข้าไปในหูเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมไปลอง test เสียงเลยแล้วกันนะ เป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็มีไมค์ให้ มีอะไรให้นะครับ แล้วก็ทรงก็สวยๆนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะ จุกมาให้ดูแล้วกันว่าข้างในมีอะไรนะครับ ดึงได้เปล่าวะ เดี๋ยวมันขาด เฮ้ย หรือว่าดึงไม่ได้วะ เฮ้ย เดี๋ยว ขออ่านคู่มือสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับ โอ้โห เหงื่อไม่ ไม่ไหวเลยนะครับ ขออ่านคู่มือแป๊บนึงนะ มันดึงออกยังไงวะ นี่มันคืออะไรเนี่ย การเปลี่ยนจุกนะครับ จับให้แน่นเพื่อ ดึงเพื่อถอดจุกหูฟังออกจากนั้นติดจุกหูฟังโดยเล็งให้ตรงกัน และกดจนกระทั่งได้ยินเสียง คลิก สำหรับจุกหูฟังเหรอ ให้ให้จับให้แน่น จับให้แน่นใช่ไหม แล้วก็เล็งให้ตรงกันนะครับผม โอเค สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย มันดึงไม่ออกว่ะ เฮ้ย อ้าว ชิบหาย หลุดเลย ว้า นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนจุกหูฟังเนาะ เราก็ใส่เข้าไปใหม่ จนจนเราได้ยินเสียงอะไรวะ เสียงคลิกเนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันใส่ยังไงวะ แค่นี้เหรอ อ๋อ เป็นแค่นี่เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมใส่ เดี๋ยวผมถอดให้ดู ดึงออกก่อน อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมใส่นะ ฟังเสียงนะ เห็นไหม มันจะได้ยินเสียงแบบคลิกนิดนึงนะครับ ก็คือแค่นี้แหละ เนี่ยครับ ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็จุกก็เป็นแบบนี้นะฮะ จุกขาวๆเนาะ ข้างตรงจุกก็จะมีสลักอะไรไหม ไม่มีครับ ข้างล่างก็เป็น มีอะไรนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ โอ้ ดีไซน์ตามเดิมนะครับ ก็เหมือนกับ Airpods นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันฮะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ มีไฟเขียวๆขึ้นนะครับ เป็น wireless charge นะครับผม ข้างนี้ก็เหมือนกันเนาะ ก็ดึงออก ดึงจุกออก เฮ้ย ดึงไม่ออก เฮ้ย แน่นจังวะ เดี๋ยวผมขอให้ ขอหาวิธีดึงก่อนนะครับ โอเคท่านผู้ชม ผมดึงออกไปแล้วสองฝั่งเลยนะครับ นี่ อ๊บ โอเค ก็จุกไหนวะจุกไหนผมไม่รู้แล้วแหละ สลับกันมั่วไปหมดนะครับ ข้างในก็เป็นอย่างนี้เนาะ เนาะ ทรงเวลามันใส่หูก็จะพอดีนะครับ พอดีพอดีเลยนะครับ เพราะว่าที่ผมซื้ออย่างนี้ เพราะว่าเวลาผมใส่วิ่งเนี่ย มันจะป้องกันเหงื่อเข้าไปในหูเนาะ ก็คือปกติถ้าผมใส่ Airpods สองวิ่งเนี่ย เวลาเราใส่เข้าไปในหูใช่ไหม แล้วเหงื่อมันโดนเนี่ย มันจะโดนตัวพลาสติก แล้วมันจะทำให้หูฟังเนี่ยลื่นนะครับ เสียงมันจะหายนะครับ ผมก็เลยซื้อแบบจุกมานะครับ ก็เพิ่มราคาอีก สามพันสามร้อย บาทนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็รีบสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มันใกล้จะหมดโปรเนาะ ก็ถึงเดือนกันยาแหละ วิธีใส่ก็ เหมือนเดิมครับ มันจะต้องเล็งให้เท่ากันเนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ ผมหาวิธีก่อน <laughs> ขอวางอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับผม โอเค มัน มันคือมันจะเป็นแบบเท่ากันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูก่อน เห็นปะเนี่ย มัน มันจะแบบเท่ากันเลยนะฮะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปครับ อึ๊บ ดัน คือดันเข้าไปอ่ะ มันเนี่ยเห็นไหม ดูที่ไอเนี่ย เห็นไหม ขอบขอบมันยังไม่เข้านะครับ ตรงเนี้ย ดันเข้าไป อึ๊บ เนี่ย เห็นไหม เข้าเรียบร้อยนะครับผม โอเค ลองใส่ฝั่งนี้ให้ดูนะครับผม ฝั่งนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปเนาะ แล้วก็ดัน ปึ๊บ ดูเช็คให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ มุม โอเคเนาะ ก็โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ถือว่าเป็นการ unboxing ธรรมดานะครับผม ถ้าเกิดว่า ใครชอบคลิปนี้ของเราก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ MAXGAMING ในคลิปครั้งหน้านะครับ สำหรับเกมหน้าให้ผมทำอะไรรีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย โอ้ ร้อนมากครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ